รัฐบาลเตรียมจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อย่างสมพระเกียรติ พร้อมเชิญชวนประชาชนสวมเสื้อสีเหลืองตลอดสัปดาห์ แสดงความจงรักภักดีทั่วประเทศ
นายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดช เลขาธิการนายกรัฐมนตรี เป็นประธานการประชุมเตรียมการจัดงานและแถลงข่าวการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด ถึง ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยกล่าวว่าเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางรัฐบาลตระหนักถึงความสำคัญ จึงได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยหน่วยงานราชการต่างๆที่เกี่ยวข้อง อาทิสำนักนายกรัฐมนตรี กระทรวงมหาดไทย สำนักงานตำรวจแห่งชาติ กองทัพ และกรมประชาสัมพันธ์ ได้เข้าร่วมประชุม เพื่อเตรียมความพร้อมการจัดกิจกรรม เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสมพระเกียรติพร้อมทั้งการเตรียมการประชาสัมพันธ์เชิญชวนประชาชนให้มีส่วนร่วมในกิจกรรมเฉลิมฉลองต่างๆ
ขอยืนยันในเรื่องของความพร้อมที่รัฐบาลได้มีการเตรียมการในการเป็นตัวแทนของประชาชนในการที่จะให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการถวายความจงรักภักดีในครั้งนี้ด้วย ก็ในวันนี้ก็เป็นการประชุมต่างๆก็สำเร็จไปได้ด้วยดีและมีการเตรียมความพร้อมซักซ้อมสื่อสารกับประชาชนอย่างใกล้ชิดครับ
ทั้งนี้รัฐบาลได้กำหนดจัดงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ในงานสโมสรสันนิบาตเฉลิมพระเกียรติในวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเก้า นาฬิกา ณ ตึกสันติไมตรี ทำเนียบรัฐบาล เพื่อให้ประชาชนได้แสดงออกถึงความจงรักภักดีโดยพร้อมเพรียงกัน นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติทั่วประเทศ โดยมีพิธีต่างๆที่เกี่ยวข้องของส่วนราชการและประชาชน ยืนยันว่ารัฐบาลมีความพร้อมในการเป็นตัวแทนของประชาชน และมีการสื่อสารกับประชาชนอย่างใกล้ชิด โอกาสนี้รัฐบาลขอเชิญชวนประชาชนทุกภาคส่วน สวมเสื้อสีเหลืองตลอดทั้งสัปดาห์ เพื่อร่วมแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และขอให้หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชนและประชาชน ร่วมจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติให้เป็นไปอย่างสมพระเกียรติในโอกาสดังกล่าว วาสนาตระเกตรายงาน